พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระราชญาณทัศน์ด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติ เมื่อครั้งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนคร เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2469 ทรงได้มีกระแสพระราชดำรัส ที่สะท้อนถึงพระราชญาณทัศน์ของพระองค์ความตอนหนึ่งว่า ศิลปวัตถุก็ดี โบราณวัตถุก็ดี ย่อมเป็นส่วนหนึ่งของตำนานและพงศาวดารของชาติ เป็นสิ่งซึ่งแสดงให้เห็นความเจริญและอารยธรรมของชาติตามลำดับกาล ซึ่งแสดงถึงความเข้าพระราชหฤทัยอย่างเต็มเปี่ยมในรากฐานความเป็นมาของชาติ ซึ่งมีวัฒนธรรมเป็นมรดกตกทอดอย่างลึกซึ้งมายาวนาน ประกอบกับทรงใช้พระประสบการณ์ที่เคยศึกษาจากต่างประเทศมาทรงทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมให้มีความเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น เช่น ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งราชบัณฑิตยสภา ด้วยทรงมีพระราชดำริว่า ในอารยประเทศทั้งหลายเช่นในทวีปยุโรปเป็นต้น ทุกประเทศย่อมมีสภาหลายสภา สำหรับบำรุงศิลปะต่างๆสำหรับประเทศสยามนี้ก็มีศิลปะของชาติซึ่งนับว่าบังเกิดขึ้นในประเทศของเรา สมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้และบำรุงให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นสืบไป ราชบัณฑิตยสภามีกรรมการที่ทรงแต่งตั้งจำนวน7 คน ผู้ดำรงตำแหน่งนายกราชบัณฑิตยสภาพระองค์แรกคือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งทรงเอาพระทัยใส่ในงานทุกฝ่ายทั้งวรรณคดีโบราณคดีและศิลปากร ที่ก้าวหน้าขึ้นมากคือกิจการพิพิธภัณฑสถาน มีการออกพระราชบัญญัติว่าด้วยการส่งโบราณวัตถุและศิลปวัตถุออกนอกประเทศ ส่งเสริมให้มีการพิมพ์หนังสือที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์โบราณคดีและวรรณกรรม เพื่อรักษาต้นฉบับและเผยแพร่ความรู้ให้แพร่หลาย พระองค์ทรงมีความเป็นศิลปินโดยส่วนพระองค์ ทรงมีผลงานทางศิลปะหลายสาขา เช่น เพลงราตรีประดับดาว พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์จากเพลงมอญดูดาวสองชั้น เพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่งสามชั้น ซึ่งทรงพระราชนิพนธ์จากเพลงคลื่นกระทบฝั่งสองชั้นทำนองเก่า ลีลาท่วงทำนองเพลงที่ทรงแทรกลูกล้อลูกขัดลูกเหลื่อมอย่างกลมกลืน สะท้อนบรรยากาศคลื่นลมในทะเลได้อย่างไพเราะยิ่ง จนทรงได้รับการชื่นชมไปทั่ว รวมทั้งเพลงเขมรละอองค์ที่ทรงพระราชนิพนธ์จากเพลงเขมรเอวบางสองชั้น เพลงไทยเดิมทรงพระราชนิพนธ์นี้ทรงโปรดให้วงมโหรีบรรเลงในคราวเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับแรมณวังไกลกังวลหัวหินอยู่เสมอ พระองค์ยังทรงริเริ่มการถ่ายภาพยนตร์มีภาพยนตร์ทรงถ่ายทั้งภาพยนตร์สารคดีและภาพยนตร์เรื่อง ซึ่งพระองค์ทรงเป็นทั้งผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับผู้เขียนบทและเป็นช่างกล้อง ด้วยความสนพระราชหฤทัยในการสร้างภาพยนตร์จนทำให้เกิดความนิยมอย่างแพร่หลายในหมู่ชนทั่วไป ตั้งเป็นสมาคมภาพยนตร์สมัครเล่นแห่งสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ กิจการภาพยนตร์ได้รับความนิยมและได้ให้ความบันเทิงแก่ประชาชนอย่างแพร่หลาย นับได้ว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงริเริ่มพัฒนาและสืบสานศิลปวัฒนธรรมสาขาต่างๆของสยาม ทั้งทรงอนุรักษ์และส่งเสริมให้ก้าวหน้าทันยุคทันสมัยและทรงคุณค่าต่อสายตานานาอารยประเทศ นับเป็นพระอัจฉริยภาพอันเป็นที่เทิดทูนมาจวบจนปัจจุบัน